กุกกี้ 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 อืม น่ารักมากเลย ทางนี้เชลซีอยู่ทางนี้ กุกกี้ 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 เก่งมาก เก่งมาก หืม รู้เรื่อง รู้เรื่อง มา เรามาทางนี้มั่ง กุกกี้ กุกกี้ เชลซีอยู่ทางนี้ กุกกี้ โอ้ย ผิดไปนิดนึง เขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอา เอา เอาเลย เลย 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 อุ๊ย อุ๊ย หยุดก่อน นี่มันห้องพี่ทอฟฟี่นี่นะ นี่ พี่ทอฟฟี่อ่ะเขาห้ามเราสองคนขึ้นมาเล่นกันบนนี้ เข้าไปไม่ได้หรอก โอ๊ย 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 อยากเข้ามากเหรอ แป๊บนึงนะ ก็ได้ พี่ทอฟฟี่ไม่อยู่ เข้าไปเลย อือหือ ไม่ให้เราเข้าห้อง ห้องสวยงามอย่างนี้นี่เองอ่ะ อุ๊ย นี่มันเครื่องสำอาง ขุมทรัพย์เครื่องสำอางของพี่ทอฟฟี่นี่นะ ขอดูหน่อยสิ โอ้ว้าว โห นี่มันเซ็ตเครื่องสำอางบาร์บี้ที่พี่ทอฟฟี่เป็นพรีเซนเตอร์นี่นะ แหม ไม่เอามาแบ่งกันใช้เลยนะ หืม อุ๊ย โอ้ ลิปสติกแอเรียล หืม สุดยอดอะ โอ้ นี่ก็ลิปสติก โอ้ แป้งอีก แต่งหน้าดีกว่า อืม เดี๋ยวพี่ทอฟฟี่ดุ แต่มันเห็นขนาดนี้แล้วมันต้องแต่งหน้าแล้วล่ะ อืม แต่ห้องนี้มืดเหลือเกิน เอาเครื่องสำอางพี่ทอฟฟี่ไปแต่งนอกบ้านดีกว่า จะได้มีแสงหน่อย ที่ดูมานะ ต้องเริ่มด้วยการลงแป้ง อืม แป้งก็หอมเชียว ตามด้วยทาตา สีม่วงดีกว่า เข้ากับชุดของเชลซีเลย โอ้ย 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 ทาแก้มซะหน่อย อื้อหือ อื้อหือ เหล่านี้ก็น่าจะสวยเป็นนางแบบแบบพี่ทอฟฟี่ได้นะเนี่ย ว้าว ต่อไปก็ลิปสติกแอเรียล อันนี้แหละเจ๋ง โห สีจะแจ่มไปไหนเนี่ย อุ้ย ตายละ สงสัยลิปมันจะใหญ่เกินหน้าไปหน่อย โอ๊ย ทาปากลำบากจัง โอ๊ย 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 หืม สีนี้มันแจ่มไปนะเนี่ย ลองอันนี้สิ โอ้โห สีส้มเมื่อกี้มาผสมสีแดงอันนี้ต้องกำลังดีแน่ๆเลย ว่าแต่นะ กระจกอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ดูกระจกเลยอะ ไม่รู้จะสวยไปถึงไหนละ อืม ทาปากเสร็จรู้สึกเหงื่อออก ตบแป้งซะหน่อยดีกว่า ตบแป้งและสงสัยจะไปลบที่ปัดแก้มหมด ปัดแก้มเพิ่มอีกสักรอบโอ้ยสนุกสนุก แหมพี่ทอฟฟี่ไม่น่าห้ามเข้าห้องเลย มีแต่ของเจ๋งๆ แบ่งน้องบ้างก็ไม่ได้ อืม อืม ลิปแอเรียลนี่ชอบจังเลยอะอีกสักทีดีไหมเนี่ย เชลซี เชลซีอยู่ไหน ไปกินไอติมกันไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยง ฮะ เสียงพี่ทอฟฟี่ เชลซี อยู่ห้องน้ำเปล่า เอ๊ะ ก็ไม่มี เชลซี ไปว่ายน้ำอยู่หรือเปล่า ทำไงดี ทำไงดีเนี่ยโอ้ยแกล้งหลับดีกว่า กุกกี้ มานี่ มาอยู่กับเชลซี เร็ว มาอยู่นี่ เดี๋ยวโดนพี่ทอฟฟี่กินนะ มานี่ มานี่ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ยตายตายตายคุกกี้ ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ โชคดี เชลซีหลับก่อน อืมสระว่ายน้ำก็ไม่มี เชลซีหายไปไหนเนี่ย จะพาไปกินไอติมร้านอร่อยซะหน่อย เดี๋ยวมาหยิบกระเป๋าตังค์ก่อนดีกว่า ฮะ อะไรกันเนี่ยอ้าย ลูกไก่ ลูกไก่ตัวนี้ของเชลซีนี่นา ขึ้นมาได้ไงเนี่ย เราเครื่องสำอางฉัน เฮ้อเฮ้อ นี่กุกกี้ เธอมาแอบใช้เครื่องสำอางฉันเหรอ รอดแล้วรอดแล้ว พี่ทอฟฟี่นึกว่ากุกกี้ทำ เฮ้อโล่งอก ยังยังยังวุ่นวายไม่หยุดอีก เฮ้อเดี๋ยวก็เอาไปย่างซะเลย ลงไปข้างล่างหนูนี้นะ เจ้ากุ๊กกู โอ้ยตายตายตายคอลเลกชันของฉัน โอ้ยแอเรียล โอ้ยพัฟทาแป้งตายแล้ว ต้องไปซักแล้วเนี่ย โถโถดูลิปสิ นี่ก็ใช้สกระจุยกระจาย เฮ้อกว่าจะเก็บเสร็จ แล้วยายเชลซีไปไหนเนี่ย ปล่อยให้กุ๊กกุ๊กกุ๊กกี้กุ๊กไก่เลยมายุ่งห้องเราได้เนี่ย ฮะ นี่มันเชลซีนี่ มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ อุ๊ย แล้วดูหน้าตาสิ อืม เชลซีจ๊ะ หลับเหรอจ๊ะ เชลซี อืม เอ้า พี่ทอฟฟี่ เชลซีง่วงค่ะ เลยขอมาหลับห้องพี่ทอฟฟี่หน่อย อ๋อ มานอนอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรวุ่นวายใช่ไหมจ๊ะ ไม่เลยค่ะ ง่วงมาก ขึ้นมาปลุกก็หลับปุ๋ยเลย อืม เราเห็นเจ้ากุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่ไหม อ๋อ ก็ตามเชลซีขึ้นมาแหละ แล้วทำอะไรก็ไม่รู้เชลซีหลับมาเพลีย อ๋อ เหรอจ๊ะเชลซี รู้ไหมเครื่องสำอางพี่นะ กระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายสุดๆ อุ๊ยตาย กุ๊กกี้ทำเหรอคะ เชลซีต้องขอโทษแทนกุ๊กกี้ด้วยนะคะ พี่ทอฟฟี่ไม่โกรธใช่ไหมคะ ไม่โกรธเลยจ้า อยากเล่นเล่นได้จ้า แต่ไม่ชอบให้โกหก พี่มีอะไรจะให้ดู นี่จ้า น้องสาวคนสวย ลุกมาส่องกระจกซะหน่อยไหม ว้าย ลืม ลืมไปเลยว่าหน้าเลอะเครื่องสำอางอยู่ เฮ้เฮ้เฮ้ขอโทษค่ะพี่ทอฟฟี่ เฮ้ จะมาเล่นน่ะ พี่ก็ไม่ว่านะ แต่อย่าโกหกรู้ไหมมันไม่ดี รู้แล้วค่ะ เชลซีขอโทษ โอเค โอเค รู้ว่าผิดแล้วจะไม่ทำอีกก็โอเค ไปล้างหน้าล้างตาให้สะอาดไป เดี๋ยวจะออกไปกินไอติม โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ทอฟฟี่คนสวย รักสุดๆเลย จุ๊บจุ๊บ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ